โอ้ โอ้ย โอ้ยน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสะดุดูฟ้าห้องสะดุดุง ลำลงแล้วไผได้น้อ สิเมื่อสุง เมื่อหอดทุ่งกวางกวางให้ลมหนาวเข้าใส่กันนวลในใน เอ้ย เออ ดึกก็ดึกมาแล้วเสียงเซลเซลสงัดเงียบระเบียบนับมือตื่นคืนมือสิลวงเกินฟ้ามันห้องเยินเยินสิป่าทุ่งหน้าเคินฝนบ่มาห้วยห้ำแผ่นดินก็เลยแห้งใบสะแบงตกลงต้นไปน้ำลมเปลืองแล้วเซินสู่พื้นนางบ่เบาพ่อได้จังสิเอา นกเขาเศร้ากินเขากินดินก็ยังใหญ่ไก่เศร้ากินเขากองมองสิอื่นสั่งป่ากามันขาวคือฝ่ายนุ่งยางกายเป็นกำใจคนขำกว่าน้ำไผแล้วสิสองเห็นความเบาเล่นอย่าถือว่าความจริงเด้อละชายปิงบ่ท่านมีขาอย่าว่านางเป็นบาพลนาเป็นก่อนจังอนิจจัง จังบ่เที่ยง ธาตุสี่เป็นเครื่องใส่ตูตั้งอังมโนตัณหาหุ่มสามการจะไหลผ่านความสังหารโลภเลี้ยววนเกี่ยวใส่แต่กันเปรียบคือแสงพระจันทร์เทิงฟ้าเมฆา บังเบียดเปรียบคือเหมือนนาดน้องเป็นแก้วหน่วยมณีสันติรอคนซ้ายมาหลอกหวังอยากเอาหน่วยแก้วลงล่างขี้ฝุ่นไฟขั้นสิใสคอยใสคือแก้วอย่าเอาข้ามมาแลดติดแปดกันแต่ละน้อยพ่อเหงาให้เสื่อมเสียพักอีตูต้นเตี้ยเตี้ยยังได้ใส่แกงป่าหญ้าค่าแนวมันสูงให้คอยมุ่งกันน้ำแนวน้ำของกันหัวงัวควายบ่ให้ผ่าน บุญเพ่งถามแต่กี่หูสายบ่ยังฟังเสียงละข้างแก้มเสียงของเสียงกองแก้มเสียงแสงอูแองตั้งไว้ท่ากระบวยหน่อยลองลอยน้ำหยาดย้อยหอยสิไตตามหลังบังบ่มีคงค่าป่าบ่มีแนวเหนือเกลือบ่เข้มปานนี้ผีกินก็บ่จม ไผบ่สมยาเว้าเขาสิปล่อยหาลงเหลือแต่ว่าสิต้มระวังถือกหมูสารมันบ่คือแกงป่าสิปอนจองลงส่วนบาดหานางส่วนเขาเตียงนอนซ้อนเสื อย่านปันเสือให้หายบ่เห็นกาว่าแต่เสาพัวดอกเป้าสิไก่เราน้ำหันกกจวงจันสิห่างไผ่ไก่ดาวย่ำหนาวไก่ย่ำหอนดุงดอนสิไก่ทุงฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องทรงดังขึ้นขึ้นสิยืนให้ ใส่ผู้ใด นอ ผมไทยแก้มผมโค้งหวีลงจะปกงอนผมจอนยักษ์สูกไว้ไผพออยากแลนน้ำเกลือคัดมันสูบสูงทรงอังกฤษสูบสอดกุมออดหลอดเห็นหอดเพิ่นผู้นั้น เป็นหนาละนายหลายตีแต่ยิ่งขี้ลายสูบสอดกระปูงคืนหาว่าเขามาเหตุแต่งปุ่นล่วงหล่อบัดหาของผู้ใส่หย่อในกางเกงสูงเข่งเข่ง โหดปันหนังมันจีไว้ ปานนั้น ว่าแต่งามว่าแต่งาม นอ